ย่านาคีฮงเจียมอุบลราชธานีปอพศ2480นายเคนสามีของคําปอจับได้งูลักษณะหลาเป็นสีขาวตัวขนาดใหญ่กว่าแขนยาวประมาณวาเศษมันหัวมีงอนเหมือน,นงอนพญายนาคชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นงูเจ้าแม่ที่เรียกกันว่านาคีเขานำไปขายให้กับฝรั่งนักค้างูจอมสันด้วยราคาสูงลื่ คำปองซื่อท้องแปดเดือนมีความเชื่อเช่นเดียวกับชาวบ้านอีกหลายคนล่ามงเจ้าแม่นี้หากสลบกหรือดูหมิ่จะต้องประสบกับความที่น่าฉิบหายทางพยายามห้ามตามสามีแต่สาบเสียแล้วถุงของจอรวิสันประกอบด้วยผู้เชื่อชาวไทยอีกสองคนคือนายคอและนายบุญส่งนายบุญส่งนั้นร้องด่างูลูกหรูองูที่ชาวบ้านจับมาและท้ายทายว่าอาเป็นงูเจ้าแม่จิงว่าให้สดงลิเตชภาพนั่นเองหณะที่เปิดโปงเพื่อนางงูที่จับได้บรรทุกขึ้นเปลียนปรากฏอาเพศบนท้องฟาเเซอร์ริยาฟา พายุออื่นฟ้ามืดพิมพ์เกิดลมพายุรุนแรงหมู่บ้านถล่มนายเชนตูท่อมทัดตายคาที่บนส่งสูมไม้ทับข้างขาข้างหนึ่งเป็นแหล,แลกเลวนายกอนั้นหนีไปได้แต่วิ่งแต่จอนวินน่งสั้นถูกงูเผือกโชกตายคำปองนั้นเกิดเจ็บท้องข้อกระทันหันเด็กชาโลกินที่พ่อออกมาสิ้นชีวิตแต่ก่อนที่คำปองจะหมดสตินาม,มันเกิดปันภาพงูใหญ่เลื้อยแทรกนหายเข้าไปในตัวเด็กและลูกของน้ากับนาีชีวิตอีกครั้งหนึ่งคำปองตั้งชื่อบรสาว่าคำแก้วย้ายจากกรุงเท เด็กหญิงคำแก้วในวัยชั้นปถมศึกษามีลักษณะต่างจากเด็กทั่วไปบางครั้งชอบเดินเที่ยวในป่าคนเดียวมีมักนั่งเงียบตุนคิษที่น่าประหลาดคือมักปลากรดสรพิษอยู่ใกล้เด็กหญิงเสมอแต่ไม่เคยทำร้ายใครคำฟองซึ่งยังเป็นสาวงามแม้จะตกผู้ไม้มีในหวานเพราะไม้รูกจิดมาชอบพอแต่นางปฏิเสธไปด้วยใจยังนิลีดสามีแต่ด้วยความรักที่มีกับบุตรสาวคำแก้วมักหายตัวไปบริเวณป่าสาหินลางท้ายหมู่บ้านเด็กหญิงังบอกอีกว่าสามารถพูดคุยกับงูและพวกมันเชื่อฟังเตอคำฟองเชื่อว่าเด็กิ โดยเองตามภาษาเด็กคำแก้วล่าใแม่ฟังว่าเคยชอบภาษาถิ่นลาแห่งนั้นรู้จักที่เคยเากอยู่ที่นั่นมาก่อน20ปีผ่านไปพศ2500คณะาอาจารย์และนักศึกษาเดยการนำของอาจารย์ทัศนัยได้ลงพื้นที่ขุดค้นวัตถุโบราณในจำนวนนี้มีทศพลนักศึกษาปีสุดท้ายของคณะโบราณคดีรวมอยู่ด้วยเขาเป็นคนรูปงามหลงไหลในวัตถุโบราณเป็นอย่างมากทศพลขุดพบรูปปั้นปลาดเป็นหินสลักสีขาวอมชมพูรูปหญิงสาวเปลือยท่านอนดตัวเที่วงวลังแต่สะโพกลงไปเป็นหางงูส่วนของ บนหน้าผากจดกับศีรษะมีงอนจึงอาจารย์ทัศนัยอธิบายว่าเมื่อกิลักษณะของ,งานงานงานาคีหรือพญายนาคทศพลหลงไหลในความงามของรูปปันน้นเงาเขียวๆถึงทำให้พิมพ์พรที่แอบชอบอยู่ไม่พอใจตั้งแต่ขุดพบรูปปั้นประหลาดมีเื่นราวแปลกๆเกิดขึ้นกับพระดานทำงานินแต่ทศพข์ลพบเด็กสาวสวมชุดแพรเที่ยวไม้สีกีบปัวแต่เมื่อเขาติดตามไปหลอนหายไปอย่างไรร่องรอยในเวลาเดียวกันคำแก้วซึ่งจบโตเป็นสาวสชวยของบ้านนอนในป่าเดืดฟันประหลาดว่าได้พบกับชายหนุ่มรูปงานเขาและพวก กำลังสุดหาวัตถุโบราณอยู่เพราเสพลและเพื่อนๆคือวันชนะตะกิดเชิสม,มากรวมถึงพิมพ์พรรตนา,าวดีไม่ได้การต้อนรับจากกำนันแย้มเพราะกำนันแย้มไม่ต้องการให้คนต่างถิ่นเขามายุ่งยากในหมู่บ้านรวมถึงการขุดค้นที่เทวไลจึงขับไล่ทุกคนม่ให้นอนค้างที่หมู่บ้าน สุดท้ายทัศนัยจึงพาเด็กๆไปอาศัยอยู่ที่บ้านของคำปองและนั่นเองทศพลได้พบก,กับคำแก้วและเริ่มชอบคำแก้วเปที่สุดพินพรเดินตลาดของบ้านดอกไม้ป่าและพบก,กับคำแก้วที่เก็บดอกไม้ป่าหลากชนิดมาขายเธอไม่ชอบหน้าคำแก้วแต่แรกเพราะสวยจัดทั้งยังฉลาดและรู้จกยอกย้อนต่อปากต่อคำาต่างกับหญิงชาวบ้านทั่วไป พิมพรเห็นลูกปั้นนาชีพิมพรนี้กับประหลาดใจเมื่อพบว่าใบหน้าของลูกปั้นนั้นเหมือนเด็กสาวชาวป่าที่เธอเพิ่งได้พบแก้ไม่ผิดเพี้ยนหมออ้วนทำนายกับกำนันแย้วว่าอีกเจวันจะเกิดสุริยคาทั้งความตกใจให้เขามากเมื่อจากทุกครั้งที่ปรากฏการนี้เกิดจะต้องมีคนถูกฟูงงูกัดกินจนตายทุกครั้งหมออ้วนบอกว่านี่เป็นผลิตของเจ้าแม่นาชีเขาทำนายพิมพรว่ากำงมีข้อหนักจนอาจสิ้นชีวิตในเจ็ดวันพิมพรและรัตนาวดีได้พบกับคำแก้วที่ตลาดอีกครั้งรัตนาวดดีีีเเริ่่มมออใจจธาาาาไ้้้้้ววคคััแกกบหนนลูป โทศพลขุดได้จินพรขอให้เธอเก็บไว้เป็นความลับหมออวมชุกใจคิดว่าเจ้าแม่นาคีที่แสดงเสน่ห์ค่าคนเกี่ยวข้องกับคำแก้วหรือสาวที่เกิดในวันศุกร์ที่ห้าที่เปเอของเชียงจะเป็นวันเดียวกับที่เจ้าแม่และวาดเมื่อหลายปีก่อนให้อวมต้องการจัดเจ้าแม่นาคีแต่กำลังสืบหาที่อยู่และหาของขัง,งมาปาาส่วนลําเจียกลูกสาวในกอก็ตกบุมรักทศพลด้วยลูปล่างหน้าตาหล่อเหลายิ่งเมื่อเห็นทศพลนชอบอยู่ใกล้ชิดเดียวกับคำแก้วก็ยิ่งไม่พอใจลําเจียข้าทำงานแก้วคำแก้วอยู่เสมอโดยมีส้นกินกับชบาคอยเป็นมือาาาํลลเจียทศพพพบ เป็นปราสาทราชวังตะการตาและยิงสาวถึงม,มงกุฎเดิมเช่นเดียวกับคำแก้วที่ฝันถึงทศอพลพินพอดเห็นภาพประหลาดเป็นือเถือกยกั์กำลังโอบรัทดทศอพลอยู่เธอกัองวลและวดวตัวจนต้องเล่าให้ทศอสุพลฟังว่าหมออวมจุดใจคิดว่าเจ้าแม่นาทีที่สแสดงคนิดาเป็นเนกี่ยวข้องกับคำแก้วเ็กสาวที่เกิดในวันจันร์ที่เเาเที่ยงเพลของเพียนแต่เป็นวันเดียวกับที่เจ้าแม่อะวาดเมื่อหลายปีก่อนนายอวมต้องการกำจัดเจ้าแม่นาทีแต่กำลังสิบหาที่อยู่และหาของถังมาปราบส่วนลำเจียกนี่สาวในกอเข้าตกลุ่าตม หลดเหล่าแล้วยิ่งไม่เห็นพระสนชอบอยู่ใกล้ชิดกับคำแวก็ยิ่งไม่พอใจท่านเจียดหาทางคำแก้กคำแ้วอยู่เสมอโดยซ่อนกินกับชาบาพอเป็นมือขวาลงเทียดพระสุพลพบกับภาพประหลาดเห็นตาาสตรราชวางังตะการตาและยิงสาวสวมมงกุดคนเดิมเช่นเดียวกับคำแวที่ฟันทิ้งพระสุพลพิมพรเห็นภาพป,ประหลาดจึงงูเกลือกยักษ์กำลังโอบรัดพระสุพลอยู่เธอกัอองวลและหวาดกลัวจนต้องเล่าให้พระสุพลฟังว่างูใหญ่บางตัวมีชิริยแปรงคนได้จากคำบอกเล่าของบิดานั่นคือนายบุญส่งที่เล่าชีวิตจากเหตุการณ์อัศเมื่่่ออออหหลาาายีกนนมมววบ งูที่ได้จากสับเลอคงไปฝังไว้ใต้ถิ่นเรือนทำฟองเพื่อทดสอบว่าความแก้คือร่างแรงของนาชีเป็นคำาแก้วร้อนลงเป็นอยู่บนเรือนไม้ไม่ได้ต้องสอบหาสุดว่านทำลายเสียโมหวงเริ่มไม่ใจมากขึ้นทางด้านอาจารย์ทศนยัยกุ่พบช่างโบราณที่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์งูเต็มไปหมดนอกจากนี้เขายังสันนิษฐานว่ารูปปั้นนาชีแท้จริงแล้วไม่ใช่หินสลักหรือวัตถุทั่วไปแต่เป็นสมอับน้รยาเช่นเดียวกับมันนี่ของอียิปต์ที่ถูกฝังเมื่อเป็นเวลานานจนกลาสภาพเป็นเนื้อหินกำลังยะนและหมหวมแจ้งเตือนชาวบ้านถึงวันสริย ที่จะมาถึงวันพรุ่งนี้ยังบอกอีกว่าเจ้าแม่นาคีต้องอารวาและฆ่าคนอีกเพราะที่ฟาสาดมีร้างคล้ายหมู่บ้านมีถ้ำติดต่อไปยังเจลิงของเกียมที่เจ้าแม่เคยประกุดชีวิตมาอ่ยเสินว่าเจ้าแม่นาคีนั้นมีร่างอาศัยเป็นคนอาศัยป่าคนเหนือชาวบ้านแต่เมื่อคำแก้วฆ่าคันให้บอกออกมาว่าเป็นใครเขาก็กลับอีกบอกว่ายังไม่มีหลักฐานแน่นหนาพอคนขับรถที่ภาคณะของอาจารย์ทัศนัยและเด็กๆถูกงูกัดตายทัศนัยจะเอาศพคนขับกลับไปทำพิธีกานัลไม่ยอมบอกว่าถูกงูกัดตายหากเคลื่อนย้ายศพไปเกิดอาเพศใหญ่ลำเจไปหาทงุก ที่บ้านทำแก้วขากละับเจอมีส่วนทำร้ายดีที่ใส่แหวนที่พ่อให้ไว้จนรอดมาได้เปนส่วสนกับพวกมาที่บ้านสับเเลยคงทําเรื่องที่ฝันศพคนรถดเป็นส่วสนจ้างให้สับเเลยไปขุดลงเปิดออกมาเห็นงูกาลังกัดกีศพอย่างน่าสิ้สเอียงทุกคนแทบช็อกส่วนรัตนาวดีกลัวตายวิมญาณจากหมู่บ้านเจอเข้ากับผีโดนทําร้ายจนสลบไปทุกคนตกใจรัตนาวดีหายไปถึงแจ้งกับมันแย้มมนนันไม่นับแจ้งบอกว่าภ้าในสวรรค์ไม่กลับมาคือไม่รอดทัาสไนั์ไอเด็กเก็เอื่อเปนสองกลุ่มออาไปตามหาทำแก้วช่วยเหลือรันนดดดีาไ้โยพิและ ภาากลับมธีบานพักแต่รัตนวดีอยู่ในการหวาดกลัวกินยังคงไม่พูดจาใข่สุดท้ายคำปองจึงไปหามองอวงเพื่อรักษามออวงเห็นหน้าตาคำแก้วต้องกับกินสาบูเรื่องมันใจว่าคำแก้วต้องเป็นบริวารของเจ้าแม่นาคีส่วนทศพลวันชนะและะกิตต้องค้างที่เทวไลเนื่องจากผนตกหนักทำให้ทศพลเป,ปน็นพบถ้ำใต้เทวไลและได้พบกับทางทิศของเจ้าแม่นาคีมีหน้าตาเหมือนคำแก้วอย่างไม่ผิดเพี้ยนหลังออกจากถ้ำทศพลจึงบอกทัศนัยและพาทีนั่นสาวไปสำรวจในถ้ำต่อไปได้พบกับวัตตูโบราณจำนวน คานเจียบกมักขรน่นซ้อมรำถวายเจ้าแม่ตอนแรกคําแก้วจะไม่ยอมํำถวายถ้าให้กํานังไม่พอใจทายคำฟองเทียของให้ทำเพื่อเจ้าแม่นาคีก็เคยสัญญาไว้แต่ตอนท้อคันแก้วว่าหาแก้วปลอดภยัยดียกคําแก้วให้กับเจ้าแม่นาคีสุดท้ายคัแก้วจึงยอมํำถวายให้ชาวบ้านรอนไม้ป่าเชื่อว่าเมื่อเคยสัญยุปราคาไม่ต้องสั่งเวชีิตเพื่อให้พยนานานายครดวงอาทิตย์และเมื่อถึงวันดวงสววงชาวบ้านต่างมาทำพร้อมหน้าที่หน้าเทวไลคําแก้วก็มารำถวายคําแก้วเริ่มํำไปได้ไม่นานเธอก็เลืเ้อ,เอเเยเหม ใใทาให้พิธีต้องหยุดกระทนหันทํำแก้ววิ่งไปที่เทวไลน์นะคบที่ระสพลแอาจารย์เลินทางเพื่อนต้องรี่มเหนียวจากเทวไลน์โคสพลหยิบโบราณวัตถุออกมาทําให้วัชราชปาการศักดิสดาเพื่อนไปพัดซึ่งเป็นปริวารเจ้าแม่นาคีดุดเอาจากค้ำสาดตาร่างหนึ่งคนโคสพลสงส,สารทํำแก้วที่หุชาวบ้านใส่ร้ายว่าเป็นเจ้าแม่นาคีจึงจะมีอยู่ในเทพด้วยกันนำเขียวมาพบพอดีไม่พอใจเธอไม่กลัวคํำแก้วข้อใส่ร้ายที่บ้านของพองว้ด้วยนำเขียววางแผนร่วมมือกับเรื่องจะเอาคํำแก้วมาเป็นเมียของเรื่องให้ได้โคสพลเริ่มอออ่่่าาาเรรืืงวจกศลพบช มลุกขับนครและกษัตริย์ที่ปกครองเมืองนี้คือพระเจ้ามิโดะพราล์างแก้วถูกลาเจียยหลอ,อกมาที่กระท่อมให้เรื่องปล้ำมังแก้วตกใจกลายร่าง,งเป็นงูเผือกเรื่องเห็นแพทช็อกคัแก้วหมดสติไปและเรื่องก็ถูกงูฉกตายเดียวกับเข้ามาเจอถูกฉกตายไปด้วยกันทั้งคู่ลาเจียยรีบวิ่งหนีกนำนัมแย้มแค้นใจมากลาเจียยบอกคําแก้วเป็นฆค่าชาวบ้านแห่กันมาแจวเ,เรื่องคําแก้วแต่ถูกลาเจียยแต่ลาเจียยไม่กล้าพูดมากกลัวเรื่องจะแดงขึ้นมาว่าตนเองเป็นวางแผนให,ให้เรื่องจิตมังกีกจด้นาีใช้แหวนที่ไป กับสายสินผูกไว้แต่เผาหุ่นเจ้าแม่นาคีทำแก้วซึ่งรังคายดอกไม้เริ่มร้อนถลนถลายทนไม่ไหวทกคนเห็นหมออ้วมทำพิธีก็นิ่งหาทำแก้วึงแม่จะถูกลูกน้องกำลังแย้งทำลายก็ตามบนลำเจียก็ควรทวที่ต้องถอดเเรงที่ร้อยจึงเน้อที่บอให้ไว้และ,ะแาากลวกัวจะถูกเจ้าแม่นาคีทำลายร่างทิพย์ของเจ้าแม่นาคีพุ่งยู่มาจากล่างทำแก้วเจ้าแม่นาคีทำพิธีเลือกฝนการแขนออกปากกลุ่มทำมีสารายไล่ทสาขาเลือกฝนมาสู้กับพิธีของหมออ้วมอายุฝนตกจากแรงฟ้าผ่าจนสายสินขาดไฟที่หุ่นฟ ทีที่หยุดกระทันหันทุกคนวิ่งหลบฝนคำแก้วสลบอยู่ในอ้นอกอดทศพลแ้วทศพลก็อุ้มเข้าเทวาลเป็นคำแก้วฟื้นทศพลจึงให้คำแก้วขีข่หลังกลับไปที่บ้านน้งเจียบแต่งตัวเรียนแบบเจ้าีนาคีมาปั้มทศพลที่พักแถมร้องโวยวายว่าถูกปั้มทั้งทัศนัยพร้อมด้วยลิสิตต่างตกดใจแต่คำแก้วบอกว่าเราเจียตกันทากที่ปั้มทศพลที่พักทําให้ทศพลรอดพ้นจากน้ำเจียบไปได้น้งเจียแข็งใจคาแก้วมากขึ้่ชชาทศพลสารภาพรักกับคาแก้วคาแก้วอดไม่ได้แต่ทําทีปฏิเสธจนทศพลเสียใจหม ที่จะท,ท่อมทศพลใช้แหวนที่รอดสองทางในให้เจ้าแม่นาคีบางตาเป็นพบกับเธอลูกเจ้าแม่นาคีแต่มันแย้งและพวกจึงไปจับตัวโทสพลและเพ,เพื่อนเอาไว้คำแก้วรี่ตามไปดูถูกชาวบ้านและหินปลาใสหาว่าคำแก้วเป็นงูทศพลเข้าช่วยบอกกับกำนันแย้งและทุกคนว่าจะไปที่ศูนย์เพื่อนเจ้าแม่นาคีที่เทวลัยเพราะไม่ว่าใครจะไปที่นั่นก็ไม่รอดกลับมาแต่หากทุกคนรอดกลับมาได้ต้องยอมปล่อยตัวโทกคนและไม่ปล่อยว่าคำแก้วอยู่คำแก้วเป็นหงทศพลเยากกลัมาช่วยทศ่สยเข้าไปที่เทวรายเพื่อ,อนนสิลาเจ้ลึกร้อมยอดลาม เป็นวิชาสกปิตฉีอย่างหนึ่งที่ให้สกปรตพวกหน้าทัศนัยมัวแต่สนใจอ่านหังสไม่ทันมองว่างูใหญ่ทับทับลงแผ่นศิลาทําให้ทัศนัยรู้สิกตัวหันกลับไปก็มองเห็นดวงตาเรืองๆของงูใหญ่เมชระปาการมาองมาอย่ามึนหลายสุดท้ายทัศนัยถูกงูชระปัาตามฉกตายุทะสะพเลเริ่มหนาวเพราะอากาศในถ้ำเขาเห็นวิมยาทนทัศนัยเดินตามไปส่วนงูเขียวพาทำแก้วเข้าที่ถ้ำจนได้้องแม่นาคีมาสิงร่าทำแก้วแลวะะ้วก็มาพบกับโทสพลโทสพลดีใจมากที่เจอทำแก้วโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นเจ้าแม่นาคีเจ้าแม่าพาทศพล ยัง yeah. สาดน้ำสีมรกตน้ำใสบรรกาศได้เยือก็ยัาแต่แห่งนี้เป็นเส้นทางเชื่อมไปได้หลายแห่งเป็นรอยต่อระหว่างโลกมนุษย์กับวังบาดาลเงินของพญานาคเจ้าแม่เล่าเรื่องอดีตให้ทศพลฟังแล้วบอกว่าตนเนองรอยอยู่จนใช้สิงมาเกิดเป็นทศพลแก้วคือเจ้าแม่นาคีนั่นเองคืนเช้าทศพลหลับอยู่กับคำแก้วคำแก้วขื่มาตกใจจำอะไรไม่ได้คำแก้วกลับบ้านแต่อย่างงงว่าแน่ใจว่าตป็นแม่ของทศพลหรือเปล่าทันในั้แย้มหมออ้วมก็สั่งลูกน้องทั้งพบทั้งเผ่าดุคือเจ้าแม่นาคีแต่ไม ตามหาเทวุลูกแต่ของกำลังแตกลูกสมุนถูกน้ําวนดูดจมหายไปเทวลูกก็จมไปด้วยทศพลเสียใจมากแต่คาแก้วบอกว่ามันอยู่ในที่เหมาะสมแล้วคือในน้ํานั่นเองคำเจียบบอกกับทกคนว่าคาแก้วกับทศพลผิดเีกันแล้วคาฟองเสียใจแต่ทศพลกลับบอกว่าเป็นผัวเมียกันแล้วทศพลขอรับผิดชอบสุดท้ายคำแก้วกับทศพลยินแต่งงานกันในที่สุดซึ่งลึกๆแล้วคําบองก็ดีใจที่คาแก้วจะมีทศพลมาคอยปกป้องมังวงจะฟาดมาจีโดยใช้คุดคําฟองมาได้ยินแต่ถูกคนของกำนันจับตัวไว้เพื่อนประพัสจัตติยาลไ้ จะสุดิดาจึงกลายร่างเป็นคนไปบอกให้โทศพนมาช่วยทำแก้วทศพนถูกซ้อนจน,นสลดทำแก้วกลายร่างเป็นงูฉกสมุนกำมันแย้มจนตายเรียบ,บุ่นส่งกำมันแย้มมออวมปอวิ่งหนีเจแม่นาคีแม่นาคีจะฆ่าบุญนส่งแต่ทำปองห้ามไวรัชรัปา,าราตามาช่วยนาคีสกัดตัวกำมันแย้มหมออวมทำแก้วกลายร่างกลับเป็นคนร้องไห้เสียใจไม่อยากเป็นงูทำปองกอดลูกไว้บอกว่าต้องมีเวทีแก้อาหารให้ได้ดรสกเัทร์สุภัสบ้านได้รู้ว่าโทศพนจะนาทำแก้วแล้วโทศพลทำสมุนทีของนาคีบนหน้าผากล เขาจึงเก็บไว้ตั้งใจว่าจะเก็บไว,ไว้ให้ติดเหมือนเดินมนายมุ่งส่งมาสืบเรื่องที่คุณพรสืบฆ่าตายเขาได้พบกับคำแก้วแล้วให้คำแก้วจำได้ว่าเธอเป็นงูเผือกจับมาถายและนายมุ่งส่งได้ร้องท้าทายเธอจนเธอโกรธจัดแล้วละวาดฆ่าคนคำแก้วเกิอนิมิย่างรู้ว่าหากวันไหนที่เธอมีความโกรธหรือมิจฉาดได้พบเรื่องเธอจะกลายร่างเป็นงูมีเพียงชานที่เดียวคือต้องขึ้นไปบนปราสาทถึงเรื่องมิชฉาจึงจะไม่กลายร่างคำแก้วเห็นอดีตชาติของตนเองตำบลหนองไซในอดีตคือมรุษขะนครปกครองโดยพระเจ้ามิลิเตอร่างงงงหนนน้าาตเเเป็ทุดียวกับบญส่พืขอคร มีสาลาต้ง,งใหญ่สสใสสะอาดทีชาวเมืองได้อาบกินกันทาการประมงที่สานั้นมีที่อาศัายของพญายนาคคือตัวเธอเองขณะนั้นเจ้าชายแสงเมืองหรือพระสนิทญาณนี้ได้เปินเฉลยถึงจบมาจากเฟสลาณานาคีเป็นร่างสาวสวยพบรักต้องสงสัยอยู่กินกับเจ้าชายแต่ในยามหลับท่านกับพินร่างกายมีงูเกลดแยกของสีแดงทาให้เจ้าชายรังเกียจนางจูงนีนั่งกลับบาดาลไปเมื่อเจ้าชายแสงเมืองลกได้ถึงความรักที่มีต่อกันจึงไปรเรียกหาที่ศาแต่นานาคีซึ่ง,งเงียบบนเบีนเพียรอยแต่ไม่ยอมไปออนดีต่อมาพระเจ้านิพุทธราชจะปลาไหลเถือกด ได้นำมาเชื่อที่เนื้อกันในหมู่บริวารซึ่งล้วนเป็นแต่ผู้ที่ที่ปองร้ายนานในชาตินี้ได้แก่หมออ้วกในพงกำมันแย้มเชษเพลิ้นถึงคนที่ถูกนางพญายนาคีขับการในวันศุริยังา่านั่นเองสนมสองนางของพระเจ้านิทราชคือพิมพรและลำเจียกทุกคนล้วนกินเนื้อของนางยกเว้นไว้แต่นางกำนันคำปองที่สงสารปลาไหลไม่ยอมกินเนื้อของปลาไหลปลานั้นยิ่งหันแกก็ยิ่งกลับเพิ่มสมีคูณจึงต้องนำไปแจกชาวประชาให้กินกันทั้งเมืองตกข้ามคืนลมพัดแรงกำนันคำปองได้ยินเสียงกระซิบห้นออาาาากงงท่ยะญคค เจ้าแ,แม่สแสดงกิจหนิตพันดาวเป็นคนตกกระนำแผ่นดินไหวน้ำท่วมทุกขานคกรถล่มทลายด้วยดังหนักที่ได้ขอขนางจึงถูกฟ้าดินสลายให้ตายเป็นถึงครึ่งหนึ่งเป็นคนแสดงความดีงานด้วยครึ่งหนึ่งเป็นงูหมายถึงความเชื่อร้ายส่วนสีวิญญ,ญาณเลื่อนล่อนเกิดแล้วตายเป็นร่างเกิดเป็นงูบ้างคนบ้างจนกระทั่งสิ้นเวรหลังจากนั้นนับศตรวรรษนางพญาเกิดเป็นงูเกิดที่โขงเตียมมาเร็นเทียนแตกกับถูกจับมาขายฝรั่งเนื่อของจนพอ่อถูกทิ้งชีวิตและแม่นากคีจึดตั้งใจใตายแท่วิญญ,ญ,ญาณทับ ตายโดยกาตัดในวัชเมธาตุหรืออย่างอื่นลำแก้วจะไม่รู้สิบตัวรับรูแต่เพียงว่าฝันร้ายฆ่าคนตายเท่านั้นพินส่งในกอกำมันเดียรแน้ำวนในทางไปที่ตำบลหนองไสเพื่อหาของคังมาปาดเจ้าแม่นาคีต่อมานำรูปปั้นยาคุธไปกำจัดลำแก้วอีกครั้งโดยจับตัวคำปองมาเป็นเหยื่อล่อดานลำเจียให้มอวมทำเสน่ห์จนทศพลหลงไหลพิ้นนำแก้วไปยังตำบลมาหนีเจ้าแม่นาคีไปไม่สามารถไปได้เนื่องจากที่ตำบลนี้มีตำนานเล่าว่านางนาคืนหนึ่งแป่งการไปเยี่ยมที่ดงให้กบบาดแต่ก็ยืนสาบไว้นาง การทศพลไปถึงตำบลนาคหนีแต่ทศพลตกเสน่ห์ไม่ยอมกลับแต่ยังชื่วยลเที่ยนไม่ได้เพราะมีมีพิรุธใดเกือบถูกฆ่าตายด้วยการฝังให้จมน้ำกลับกลายเป็นว่าเมื่อลงน้ำคำแมแค่จะมีกำลังมากขึ้นหนีจากลำเที่ยวที่มุ่งร้ายได้กลับไปถึงบ้านเจอพกคำฟองถูกคนจับคำฟองนั้นกิงรอดพ้นจากน้ำมือของพวกอนายคอมาได้แต่ด้วยบริวารของเจ้าแม่คอยคุ้มกันไล่ต้อนคำฟองกินไปจากทางไว้ในศาลไว้ที่ปราสาทหิ่นจนนายคอหาไม่เจอบนทรงแอบเช่าลำเที่ยวที่ทำลายเสน่ห์โดยการปั้น กาที่ลงคมด้วยความรืรอกกม้อหน้ามาถึงการเนืองจากไม่สามารถทำเสน่ห์ใเปลเี่ยวรดกตนได้แล้วจึงเป็นการทำลายเสน่ห์ที่ลงวัดทศพลกพ้วยทศพลในเริ่มงทีสตีและจรม,มาหาคาแก้วและแหวนของหลวงผู่มั่นนั้นจะไม่คุ้มฟองัง,งเกี่ยวอ,อยู่เนื่องจากว่าหล่นทำเสน่ห์เล่คนที่เป็นของต่ำที่ยังคิดร้ายฆ่าเมียหลวงชิงผัวเอามาพวกของในกรจุดคำฟองไปทางไหวมา,าได้คำแก้วมาช่วยทศพลไปช่วยแม่ยายค่าท่าถูกจะไว้คนคำแก้วให้บริวารทั้งสองเข้าไปช่วยํำฟองและทศพลก่อนจะแสดงอิตาลีให้เกิดฟ้าผ่าพันมองอว ลังเจียกอยู่ที่ตำบลนาคหนีได้พบกับเมืองเมืองอินมอสเพียอยุ30เศษที่มีชาแกต้าหลงทัพตัวเป็นเมียเพ่เขาเชิญจัดนาวยานาทีเมืองอินเดินเดินทางมาป้องกับลังเจียกที่บ้านดอกไม้ป่าทําแกวลิชาได้ยีกเมืองอินในดีปราชคือเจ้าอินพูดซึ่งไร่คาถาจับปลาไหลเสือททำมาถวายพระเจ้าดินิชลาทำไอหรือลังเจียในชาตินี้มองพระเจ้าแอบมองเจ้าอินหลังจากหลังทำไอ้หรือนงเจียในชาตินี้มองเจ้าอินจากหลังมั่งทำตาเจ้าชู้เจ้าอินเป็นคนหนึ่งที่กินเนื้อปลาไหลเสือกินตังโตซึ่ง เงน,นเจียเกิดมาหัวมีดไล่ฟันคำแก้วในวันหนึ่งจู๋จู๋ช่ไหมนะขีกายร่างขึ้นมาฆ่าเ็อตายพวกของบุญส่งหลอกทุกคนว่าหากต้องการให้คำแก้วคนค้อกล่าวหาปล่อยตัวค,คนนั้นที่ส่วนที่เป็นงอนของลูกฟันน,นั้นเป็นจุดที่ะนาเป็นคำแก้วอาจมีแห้งพญานาคีสิงอยู่นางหย่าปรากฏร่างออกมาแต่คำแก้วจะปลอดภัยเป็นคนธรรมดาไม่มีวิญญ,ญาณร้ายสิงสุ่ยทุกสนที่ทำตามที่แท้จริงแล้วเป็นการทำเช่นนั้นก็ให้คำแก้วกายร่างมีองูตลอดชีวิตคำแก้วเสียใจนิยมปราสาดาบไหว้พระอ้อนวอนขอตัวอยู่ในร่างคนเสียงของพทผู้ช อยู่ดในถ้ำห้าหมอกไป็นไหน,นหหเดือดขาดจนครบร้อยวันคำแก้วจะเป็นคนโดยสมบูรณ์ไม่มีร่างกายเป็นอยางาาองงื่นเจาสกุลพาคำฟองหลบหนีพวกของนายมิ่งสงที่การจับตัวไปก็ให้นางพยานาคีออกมาแต่ท้ายที่สุดถูกถูกพวกของเมืองอินและนายมิ่งสงจับตัวได้พวกของเมืองอินจับคำฟองและเจ้าสกุลเผาทั้งเป็นเพื่อล่อคำแก้วออกมาคำแก้วอดทนจนหนีที่สุดแต่ไม่อาจยังย้งจนเชยซานได้คำฟองถูกเผาจนตายเจ้าสกุลล่อชี้นีทคำแก้วในร่างของพยางงูออกมาแล้วว่าถ้าคนมุ่งมุดายไปไอ้กายร่างมีตลอดและยืดไข่เจ้าสกุลเสียใจ ไม่ว่าจี๋ในสภาพใดก็ตามแต่คําแก้วไม่อาจอยู่ร่วมเขาได้มีเพยงท่านึงเดิมพระธุดงได้ชี้ทางสว่างให้แก่ผู้โศนและเขาบวชเป็นพระเป็นชื่อวิถัยตามชื่ามชมละคนนาคีได้โดยเร็วนี้ทางไปดีศีลสามซีรี